เออ เออสอง สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube นะครับผม อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel โอ้ เอา เออ พามาชมฟอร์ดครับ คันนี้เขาบอกว่าเป็นฟอร์ด เจ็ด พันหกร้อยสิบ ซื้อต่อเขามาครับ ราคาสามแสนนี่ถือว่าคุ้มไหมพี่น้อง ราคาสามแสนกว่าบาทนะครับ ก็จะได้ผ่านอุปกรณ์ครบ เขาบอกว่าเป็นฟอร์ด เจ็ดพันหกร้อยสิบ นะครับในใบคู่มือเขาเขียนนะครับผม เป็นเพลาเดียว เป็นรถฟอร์ดที่เป็นอ่ารถฟอร์ดในตำนานนะครับ ตำนานรถไถเลย ต้นตำรับครับของรถไถ สายพานบุกเบิกครับ กำลังจะเตรียมพื้นที่จะปลูกอ้อยแต่ประเด็นว่ามันเละ <laughs> มันจะได้ไหมลูกเพ่ เขาบอกว่าเป็นเสื้อลายด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าเปรียบเทียบก็แปดสิบห้าแรงม้าครับ สำหรับฟอร์ดรุ่นนี้นะครับ ฟอร์ด เจ็ดพันหกร้อยสิบ อือมีฟรี เพลาเดียวด้วย อือต่อ มีเวทหลัง ผู้ต่อเยอะแท้ <laughs> ต่อยางครับ ธรรมดา ต่อเยอะ นี่ เป็นป่ายางเก่าครับ ตัดต้นยางออกก็จะเตรียมพื้นที่จะปลูกอ้อย เป็นเกียร์แปดคูณแปดนะครับใช่ไหมสำหรับฟอร์ด ดินเปียกๆดูเครื่องเบลอเลยครับ เครื่องใหญ่มาก เป็นรถไถ เจ้าของขับเองครับ ฟอร์ดในตำนาน ฟอร์ดนี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยครับเรื่องควัน เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ถ้าไม่ไม่เอ่อถ้าไม่มีควันนี่ไม่ใช่ฟอร์ดนะครับ อู้ดูต่อดิ ต้องเร่งเอารอบนิดนึงครับสำหรับฟอร์ด เป็นพวงมาลัย power ครับ แปดสิบห้าแรงม้า เอ้ยหญ้าเยอะ เออ เออเออเอา นี่แหละเวลาเจอแบบดินเปียกๆ พับเพาเดียวก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> อ๋อ เอาบืนอ้าวอยู่ อ่าเออ เออสอง เอาบืน <laughs> บืน บืนไป <laughs> โอนเปียกครับ ทรมานนะ บอกเลย ดินเปียกๆไม่ไหว <laughs> มันเปียกเกิน มันยังไม่แห้งเลยเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ